โอ๊ย พวกมันหายไปไหนกันหมดวะ
มึงถามถึงพวกมันทำไมวะ
กูถามไม่ได้หรอ
ปกติมึงไม่เคยถามถึงใครเลยนะเว้ย วันนี้มึงมาแปลกว่ะ
กูก็แค่มีเรื่องอยากจะคุยกับมันเฉยๆอะ
มึงทะเลาะกันอีกแล้วเหรอวะ วันนี้ก็ไปอู่อยู่แล้วไปคุยที่นู่นแล้วกัน แล้วมึงนิ่งทำไมเนี่ยรถมึงไปไหน
รถอะไรวะ
ก็มอไซค์มึงไง วันนี้มึงเป็นไรวะเนี่ย
รถกูสตาร์ทไม่ติดอะอยู่ที่บ้าน
เฮ้ย แต่วันนี้ต้องใช้รถนะเว้ยมึงลืมเหรอวะ
ก็มันไม่ติดจริงๆจะให้กูทำไงวะ
ตกลงมึงหายหัวไปไหนมาวะ
กูก็มีธุระของกู มึงจะอยากรู้ไปทำไมวะ
เออ กูไม่เสือกก็ได้กูแค่คิดว่าเรื่องรถสำหรับมึงมันเป็นเรื่องใหญ่ มึงไม่น่ามาทำเสียวันนี้ ซ้อนกูไปก่อนแล้วกัน อะ
ของใครอ่ะ
เอาไปเหอะค่อยเอามาคืน ไอ้แบ็ค วันนี้มึงทำกูแปลกใจหลายอย่างมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอก แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน กูชอบมึงแบบเนี้ย เฮ้ยไอ้หยก
ทำไมมากันไวจังวะ
กูเรียกรถมาให้มึงแรปอะเดี๋ยวเสร็จไม่ทันคืนนี้
เดี๋ยวกูจัดการเอง
กูไปเตรียมของกันนะเว้ย
รีบมานะ ไงหยก เป็นอะไรวะ พูดด้วยก็ไม่พูดด้วย
มึงทำสวยดีนะ
มึงชมกูเหรอ
กูประชดอะ มึงว่าสวยเหรอ กูว่าไม่
แค่แรปรถมึงจะเอาเหี้ยนักหนาวะ มึงอยากได้แบบไหนมึงก็ทำเองดิ